ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีและขอบคุณมากๆเลยค่ะ เมื่อสื่อข่าวเกาหลีใต้มีรายงานว่าลียองแอ นักแสดงสาวจากซีรีส์ชื่อดัง แดจังกึม จอมนางแห่งวังหลวง ได้บริจาคเงิน 10 ล้านวอนประมาณ 223,000 บาท ให้กับนักเรียนชาวไทยที่ล้มป่วย ขณะที่กำลังเรียนภาษาเกาหลีอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ ตามรายงานของชมรมอาสาสมัครบรรเทาทุกข์ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติชอนนัมเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ระบุว่าสิรินยา นักเรียนชาวไทยที่ศึกษาภาษาเกาหลีอยู่ที่มหาวิทยาลัย ถูกพบหมดสติในหอพักเมื่อเดือนกรกฎาคม ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นภาวะเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นนอก และยังอยู่ในอาการโคม่า แต่เนื่องจากสิรินยากำลังประสบปัญหาด้านค่ารักษาพยาบาล และค่าใช้จ่ายในการส่งตัวกลับประเทศ สมาชิกในโรงเรียนรวมถึงชมรม Rhythm of Hope จึงได้เปิดตัวแคมเปญระดมทุน เป้าหมายอยู่ที่ 9 ล้านวอน แต่จำนวนเงินเกินไปมากกว่า 2 เท่า เนื่องจากได้รับความร่วมมือจากสมาชิกในโรงเรียน และประชาชนทั่วไป รวมถึงนักแสดงสาวลียองแอแดจังกึม ยังได้ร่วมสมทบทุนบริจาคเงินอีก 10 ล้านวอน ให้กับชมรมหลังจากทราบเรื่องราว ทั้งนี้สิรินยามีกำหนดเดินทางกลับประเทศไทย
ในวันที่ 15 พฤศจิกายนของเมื่อวานนี้
โดยได้รับความช่วยเหลือจากสายการบินโคเรียนแอร์และหน่วยงานอื่นๆค่ะ ขอให้เดินทางถึงไทยโดยสวัสดิภาพนะคะ